สวัสดีค่ะ แนะนำผลิตภัณฑ์นะคะ นี่ผลิตภัณฑ์ของรีอินนะคะ อาหารเสริม แชมพู สเปรย์ เราก็จะมีกาแฟแล้วก็โกโก้นะคะ แต่ จากการที่ลูกค้าใช้นะคะ ลูกค้าก็จะบอกว่าใช้แชมพูร่วมกับสเปรย์ดีมากๆ เลย จะทำให้รากผมแข็งแรงมากขึ้นนะ ผมพี่นะร่วงน้อยลงมากเลยนะ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็อย่างตัวเองอะ จะแนะนำเรื่องอาหารเสริม เพราะตัวเองเป็นคนเครียด เครียดก็คือรอใครกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วไม่กลับสักที ตี 4 ตี 5 อะไรอย่างเงี้ย ตัวเองก็จะกินค่ะ เพราะถ้าไม่กินคือพรุ่งนี้จะดูแลลูกไม่ได้เลย ตัวเองก็จะกิน กิน พอกินไปเนี่ย มันก็จะผ่อนคลายขึ้น ตัวเองก็จะหลับลึกขึ้น หลับลึกขึ้น แล้วก็ตื่นมาก็คือจะทำให้มีแรงไปรับไปส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ เพราะว่าเราเป็นแม่เนาะ เราต้องคำนึงเนาะ ทุกอย่างเพื่อลูกนะคะ ตัวเองก็จะกินตัวเนี้ยค่ะ เพื่อช่วย การที่เราเครียดเนี่ย มันก็ทำให้ผมร่วงนะ แล้วก็กลายเป็นโรคอีกอย่างหนึ่งนะ โรคอะไรนะคะ ที่เป็นโรคชอบดึงผมอะ ทางนี้ก็เป็นนะคะ แต่ตอนเนี้ยก็คือตัวเองแก้ปัญหาด้วยการกินตัวเนี้ยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ